สวัสดีค่ะเ,เพื่อนๆวันนี้มาพบกับโบอีกแล้วนะคะโบกินแซ่บวันนี้โบได้ต้ยมยำขามหมูนะคะเ,เพื่อนๆอันนี้โบทําเองนะคะโบมีวิธีทําไว้อยู่โบลงไวะะ้แล้วค่ะมาค่ะเ,เพื่อนมากินข้าวกันมาค่ะวันนี้บรรยากาศแบบหนาวมากเลยอ่ะโบเพิ่งถอดเสื้อแขนยาวออกไป อร่อยค่ะต้มออกมาแล้วร้อนแล้วเราก็มากินบอกเลยว่าสุดยอดมากอันนี้โบต้องขออนุญาตใช้มือนะคะโอ้โหอันนี้โบใช้เวลาต้มประมาณเกือบสามชั่วโมงเพราะว่ากว่านางน้องมันจะเปื่อมาค่ะอืม ถ้ามีเสียงดังเสียงอะไรต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอร่อยค่ะแม่แลับกับบรรยากาศแบบนหนาวๆเลยต้ยมยำขาหมู Những người đi nhiều nhiều, nơi mình, vẫn -nừ là mặt à, nó mặt mặn Mặn, mặt mặn như mặt mặt พราะวันนี้เพื่อนบ้านอยู่ข้างห้องเขาหยุดงานกัน,น่ะแล้วก็อาจจะมีเสียงบ้างนะอ,อ,อร่อยค่ะเพื่อนหนังเปื่อยอะ่ะ ได้บรรยากาศเย็นๆมากินอะไรร้อนๆห้วเหรอหัวะรย

ต้องขออภัยนะคะถ้าติว่าสิบนิ้ว เพราะว่าถ้าไม่ใช้มันจับไม่ได้ค่ะมันจะจับกระดูกไม่ได้เลยควณต้องใช้มือทั้งสิบนิ้วอ่ะ <c oughs> อันนี้ก็คือให้เขาผ่าให้นะคะเพื่อนๆอันนี้คือต้องผ่าผ่ามาเป็นชิ้นๆเพราะเวลาที่เรากินมันจะได้กินง่ายนะ

ý thức bố nhiều hơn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  bố hơn nhiều hơn เพราะว่าเขาคุยกันข้างนอกแล้วเสียงมันมันดังแรงมาก